Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าถนนแห้งถนนเปียกหรือว่าถนนหิมะนะครับหลายๆแบรนด์อ่ะเขาต้องทำได้แล้วบล็อกดอกยางธรรมดาไก่กาสองมิติไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ โมของ Hankook HPX อ่ะแต่ละชุดแต่ละชุดมันไม่เท่ากันมันมีใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างทำให้เวลามันหมุนเนี่ยมันส่งเสียงออกมาได้ต่ำลงค่า treadwear ตัวนี้ นี่ อยู่ที่หกร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความทนทนแน่นอนครับ Hankook เรื่องเสียงตัวนี้ก็ถือว่าทำได้เทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ Primacy เอส ยู วี แล้วรู้สึกสบายหูนะใช้ตัวนี้ก็ไม่ต่างแน่นอนครับ สวัสดีครับคิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้มาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถ เอส ยู วี หรือว่ากระบะยกสูงนะครับกับยี่ห้อนี้เลยนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมานะครับยี่ห้อ Hankook รุ่น Dynapro HPX จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า Hankook บ้านเราเนี่ยก็มีมานานแล้วแล้วก็เป็นที่นิยมคุณภาพนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับปัจจุบันนี้ Hankook เขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยที่มันดีขึ้นนะครับมีความนุ่มมีความเงียบเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ารถ เอส ยู วี รถกระบะยกสูงในบ้านเราตอนนี้ popular สุดๆแล้วนะครับรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น Dynapro H P แล้วก็สองนะครับ Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าถนนแห้งถนนเปียกหรือว่าถนนหิมะนะครับ Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้เนี่ยผลิตไซส์ไม่ได้แบบเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นไซส์ที่แบบนิยมนิยมจริงๆในบ้านเรายางตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ขอบสิบหกนะครับอย่างตัวนี้ไซส์ยางสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับแล้วก็ขอบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไซส์หลักๆเลยก็คือสอง สอง ห้า หก ห้า สิบเจ็ดนะครับที่ติดรถ CR-V มานะครับยังขอบสิบแปดเนี่ยสอง หนึ่ง ห้า ห้า สิบ สิบแปดนะครับสอง สอง ห้า หก สิบ แปด สอง สาม ห้า หก สิบ แปดที่ติด CR-V นะครับแล้วก็กระบะยกสูงอย่างสอง หก ห้า หก สิบ แปด Dynapro HPX รุ่นนี้ก็มีนะครับส่วนขอบสิบเก้านะปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างใช้กับรถ เอส ยู วี หลายๆรุ่นนะครับอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับไซส์สอง สอง ห้า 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 สิบเก้านะครับตัวนี้มี สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบเก้า สอง สาม ห้า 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 สิบเก้า แล้วก็ขอบยี่สิบนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเยอะๆนะครับ ที อาร์ ดี บ้างนะครับ Thai Sport บ้างนะครับกับไซส์สอง หก ห้า ห้า สิบ ยี่สิบ Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมันก็จะค่อนข้างครอบคลุมไซส์หลักๆในบ้านเรานะครับ ส่วนต่อมานะครับเราจะพูดถึงเทคโนโลยีนะครับว่าพัฒนาในด้านไหนบ้าง อย่างแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องของความเงียบก่อนดีกว่านะถ้าเพื่อนๆมาสังเกตดูเสียงเนี่ยมันจะเกิดจากเวลาลมผ่านร่องดอกยางหรือว่าบริเวณไหลยางเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงนี่เขาออกแบบนะบริเวณร่องดอกยางตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับการออกแบบลายดอกยางภายในร่องดอกยางนี้จะมีเส้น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 มันเหมือนมันช่วยลดเดซิเบลของเสียงได้นะครับทำให้เสียงมันเงียบเพิ่มมากขึ้นครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้หลายๆแบรนด์นะทำเพราะว่าอย่างอ่ะถ้าเพื่อนๆจำได้นะแบรนด์ Continental นะเขาก็จะมีไอตัว Noise Breaker อยู่ข้างในนะครับ Hankook เอช พี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ออกแบบร่องดอกยางทำให้มันลมไหลผ่านแล้วเสียงมันน้อยลงมา ส่วนต่อมานะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่หลายๆแบรนด์อ่ะเขาต้องทำได้แล้วบล็อกดอกยางธรรมดาไก่กาสองมิติไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้คืออย่างต่ำๆเนี่ยคุณต้องมีสามมิติแล้วมันจะเป็นการทำบล็อกดอกยางนะครับให้บริเวณลายดอกยางตัวนี้ มีความเป็นสามมิติเพิ่มมากขึ้นโดยปกติเนี่ยเราจะเข้าใจใช่ไหมว่าส่วนโมประกอบแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมันจะเท่ากันทั้งหมดใช่ไหมโมของ Hankook เอช พี เอ็กซ์ อ่ะแต่ละชุดแต่ละชุดมันไม่เท่ากันมันมีใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างทำให้เวลามันหมุนเนี่ยมันส่งเสียงออกมาได้ต่ำลงเรามีการแซงซ้ายแซงขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเวลาตรงบ้างเบรกบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างการที่ออกแบบบล็อกดอกยางแบบสามมิติมันจะทำให้การให้ตัวของบล็อกดอกยางเนี่ยมันสามารถให้ตัวได้ทุกทิศทางแล้วมันก็สามารถที่จะขบกันได้ดียิ่งขึ้นมันก็เหมือนกับว่าบล็อกดอกยางมันไม่ล้มไปตามกับการขับขี่ของเราได้ดีมันก็เลยทำให้หน้าสัมผัสตรงนี้กับพื้นถนนมันสัมผัสได้ดีตลอดเวลาช่วยทำให้เพิ่มสมรรถนะในการเกาะถนนเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้ เอช พี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเคลมมานะครับว่าเฮ้ยการรีดน้ำของเขาเนี่ยดีขึ้นมากกว่าตัวเก่านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีขึ้นหนึบขึ้นนะพูดง่ายๆมันสามารถตอบสนองการขับขี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นความแคบในวงโค้งเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับชื่อของบล็อกดอกยางที่เป็นสามมิติชื่อว่า Grip Control ส่วนต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับไหล่ยางเขาทำให้มีหน้าสัมผัสที่กว้างขึ้นครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เข้าโค้งแล้วอ่ะบริเวณนี้มันสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มที่มันก็เกาะถนนเพิ่มมากขึ้นนะครับลายดอกยาง Hankook เอช พี เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับก็เป็นดอกยางแบบสมมาตรนะครับสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีติดระบุอะไรนะครับลายดอกยางค่อนข้างสวยอยู่นะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นอีกคีย์หนึ่งนะครับที่ผมว่ามันเป็นจุดสำคัญในปัจจุบันนี้มากๆเพราะว่าอายุการใช้งานเราต้องประหยัดกันมากๆแล้วอะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นมาดอกยางเนื้อยางตัวนี้สึกช้าขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้งานแบบเดียวกันกับตัวรุ่นเก่านะครับแล้วผมก็เลยมาดูว่าเฮ้ยแล้วค่า treadwear ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ค่า treadwear ตัวนี้ นี่ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ อย่างเยอะเลยนะ treadwear ยางรถกระบะยางรถ SUV บางรุ่นอ่ะ สามสี่ร้อยเองอ่ะ แต่ตัวนี้ไป หกร้อยแปดสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความทนทนแน่นอนครับ โอ้ยดอกยางเงี้ยแข็งตายดิ ลองจับดูแล้วไม่แข็ง ถือว่านุ่มนวลนะ ตัวนี้รู้สึก made in Indonesia นะครับ เทคโนโลยีทั้งหมดนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความนุ่มเงียบ เรื่องของการยึดเกาะถนนเบรกได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้อ่ะผมว่าติดใจนะ ราคามันคือแบบจับต้องได้ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์แบบแพงๆนะ แล้วยางคุณภาพไม่ได้แย่นะเขามีการพัฒนาตลอดอะเทคโนโลยีอะปกติโรงงานใหญ่ๆมีโรงงานขนาดกลางตอนนี้ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาใส่เข้ามาในยางรุ่นใหม่ก็ถือว่าเฮ้ย Hankook เขาก็มีการพัฒนานะพัฒนาตัวเอง พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการผลิตพัฒนาการด้านออกแบบ บริษัทโรงงานยางที่เขามีการพัฒนาแบบนี้ มันดีขึ้นแน่ๆ แล้วก็รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีเหมือนกัน ส่วนต่อมาเรามาพูดถึง สาม ค่านะครับสติ๊กเกอร์นะครับ อี ยู Label ของมันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมาดูกันเรื่องประหยัดน้ำมันได้เกรด C Cat Mail ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้ดีเลยนะครับ ไม่ได้แบบน่าเกลียดเลย ก็ถือว่าเกรด SUV ที่มันแบบประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในเกรดบนๆแล้วนะครับ ถือว่าดีเลย ส่วนที่สองเบรกบนถนนเปียกได้เกรด B แปลว่าไอการที่เขาออกแบบบล็อกดอกยางแบบสามมิติ การทำร่องดอกยางแบบสี่ร่องแบบนี้มันช่วยระบายน้ำรีดน้ำได้เร็วขึ้น แล้วอย่างที่เขาบอกอะว่ามันสามารถเบรกบนถนนเปียกได้ดีมากกว่ารุ่นเก่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้เกรด B ผมว่าเฮ้ยไม่ได้เรื่องที่แปลกนะ เวลาเพื่อนๆขับที่หน้าฝนในบ้านเราอย่างเงี้ยก็เชื่อใจได้เลยว่ามันสามารถเบรกบนถนนเปียกได้ดีแน่ๆครับเกรด B ส่วนสุดท้ายเรื่องเสียงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบลนะครับผมว่ายาง SUV ในปัจจุบันนี้นะ Michelin Bridgestone Goodyear พวกเนี้ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Hankook เรื่องเสียงตัวเนี้ยก็ถือว่าทำได้เทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ Primacy SUV แล้วรู้สึกสบายหูนะ ใช้ตัวเนี้ยก็ไม่ต่างแน่นอนครับ ประหยัดน้ำมันได้เกรด C Cat Mail ถือว่าดี เบรกบนถนนเปียกได้เกรด B ถือแจ๋ว เสียงได้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เดซิเบล เทียบเท่ากับพรีเมียม ก็ถือว่าเป็นยางที่มันแบบว่าครบเบ็ดเสร็จเหมือนกันนะครับผม เรามาสรุปภาพรวมกันนะครับของ Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าปัจจุบันบ้านเราเนี่ยมีแบรนด์แบบเยอะมาก tier บน tier กลาง tier ล่าง ผมว่าตัวนี้ถ้าเทียบกันจริงๆนะ ถือว่าอยู่ใน tier กลาง เทียบเท่ากับ Goodyear Dunlop ข้อดีของกลุ่ม tier สองต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคุณภาพสมรรถนะความนุ่มเงียบเนี่ยถือว่าจัดว่าใช้ได้ดีเลย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนแบบ High Performance อะไรพวกนี้ผมว่า tier สองเป็น tier ที่แบบพอดีแล้วสำหรับการใช้งานแบบทั่วๆไปในบ้านเราวิ่งในกรุงเทพบ้างออกต่างจังหวัดบ้างนานๆที tier สองเท่านี้จริงๆก็เพียงพอนะครับและที่สำคัญราคาเนี่ยในกลุ่ม tier สองเนี่ยหรือว่า Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้เนี่ยในไซส์แบบขอบแบบที่ผมบอกอะขอบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดสิบหก สองสองห้า หกห้า สิบเจ็ด ขึ้นไปขอบ สิบแปด สองหกห้า หกสิบแปด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยคือราคามันจับต้องได้ง่ายกว่าสบายกระเป๋ามากกว่าทำให้แบบเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนยางทีจากปกตินะถ้าแบรนด์บนบน tier หนึ่ง tier สองที่ทุกคนมั่นใจอะไรเงี้ยล่อไปเกือบ สามหมื่น ใช่ไหม สองหมื่น กลาง สองหมื่น ปลายอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มาเหลือ สองหมื่น อย่างเงี้ยหายไปหมื่นนึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์สำหรับคิมกับ Hankook ให้คะแนนเนี่ยเจ็ดเลยคือเรื่องความนุ่มเงียบ Hankook เนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครแน่ๆนะครับและเรื่องสมรรถนะเนี่ยด้วยการที่เราไม่ได้ขับ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า อะไรเงี้ย Hankook Dynapro HPX รุ่นนี้ก็สามารถที่จะเอาอยู่แน่นอนนะครับการที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีออกมาแล้วในราคาที่มันจับต้องได้เนี่ยคิมว่ามันเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะถ้าเป็นคิมคิมมั่นใจแล้วก็สนใจที่จะใช้ยางตัวนี้ เดี๋ยวติดตามกันนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยจะมีคลิปอะไรออกมาใหม่ๆบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวยางการ test ยางแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆที่คิมจะผลิตออกมาช่อง Tiresbid ของเราคือช่อง number one แน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับช่อง Tiresbid ของเรานะครับเพื่อที่จะได้ sub ไปถึงแสน sub สักทีนะครับถ้าเปลี่ยนยางนะครับเราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยางรุ่นไหนสเปคอะไรเข้ามาที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ได้นะครับเรามีข้อมูลเรื่องยางเนี่ยครบถ้วนมากๆนะครับแล้วก็มีแอดมินนะครับคอยที่จะให้คำแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ